สวัสดีครับทุกคนผมมนช่อง Mon Moniix สำหรับคลิปนี้ก็อยู่กันในเกม ROX นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆทำ quest กับเจ้า เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับซึ่งของรางวัลเมื่อเราทำ quest สำเร็จแล้วนั่นก็จะเป็นกล่องสุ่ม costume Headgear นะครับหนึ่งกล่องเนาะโดย เอ็น พี ซี ตัวนี้ก็จะอยู่ตรง map ทะเลทรายนะครับตรงหน้าถ้ำ ก่อนที่เราจะเข้าถ้ำมดเนาะก็มาถึงก็มันจะมี quest เด้งอยู่นะครับก็ให้เราทำการคุยกับเขาได้เลยครับ เมื่อคุยเสร็จนะครับเขาจะให้เราไปหาของบางอย่างนะครับก็มันจะอยู่ไม่ไกลจากตัว เอ็น พี ซี เท่าไหร่นะครับ ข้อดีของเกมนี้นะครับคือถ้าเราจิ้มไปทาง quest ทางด้านซ้ายเนาะที่เรารับมาเนาะมันก็จะพาไปตามจุดต่างๆได้เลยนะครับ ก็เมื่อเราได้ของแล้วเนาะเราก็จะกดปุ่มทางซ้ายนะครับตาม quest ไปเนาะมันจะพาไปคุยกับ เอ็น พี ซี อีกตัวหนึ่งด้านบนนะครับ เมื่อคุยเสร็จแล้วนะครับเธอก็จะให้เราไปตีมูก้าเนาะหาของนะครับ ยี่สิบชิ้นนะครับก็จากนี้เราก็ต้องไปที่ map โมร็อกเนาะเพราะว่ามูก้ามันอยู่ที่นั่นเนาะก็ทำการตีจนเก็บ ของครบแล้วก็มาส่งที่ เอ็น พี ซี ตัวเดิมเลยนะครับ ส่ง quest เรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะให้เราเนี่ยทำ quest ต่อนะครับโดยที่สังเกตที่ quest นะคะตอนนี้มันจะเป็นหนึ่งขีดเนาะเราจะต้องทำทั้งหมดให้มันจบ quest ที่สามขีดนะครับก็ค่อยๆทำไปทีละ quest ครับ เขาจะให้เรากลับไปที่มอลองอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อตีเจ้าตั๊กแตนทองเนาะเพื่อเอาของยี่สิบชิ้นนะครับก็เหมือนเดิมครับกลับไปตีให้ครบแล้วก็กลับมาส่ง quest ที่เธอนะครับ เมื่อส่ง quest สำเร็จแล้วนะครับ quest เราก็จะอัปเกรดเป็นขั้นสองเนาะก็เดี๋ยวเราไปทำขั้นสามต่อเลยนะครับ สำหรับขั้นนี้นะครับเราไม่ต้องไปทำการตีมอนแล้วเนาะแค่คุยอย่างเดียวก็ผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆกดไปที่ quest เนาะเขาจะให้เรากลับไปคุยกับเจ้า เอ็น พี ซี ตัวแรกที่เรารับ quest มานะครับ ของฟรีนะครับต้องใจเย็นนิดนึงนะครับก็เขาจะให้เรากลับไปคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวเดิมนะครับที่อยู่ด้านบนของ map เนาะ เมื่อมาถึงแล้วนะครับก็กดใช้ item ตรงนี้ได้เลยนะครับก็จะมีบอสมายาเกิดขึ้นมานะครับซึ่งมันไม่ได้เก่งกาจอะไรเลยนะครับก็สามารถฆ่าได้อย่างง่ายดายนะครับ จากนั้นก็คุยกับ เอ็น พี ซี อีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อคุย quest เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจากนี้เราก็จะต้องพา เอ็น พี ซี เข้าไปในถ้ำมดเนาะ กดตาม quest ทางด้านซ้ายมานะครับ แล้วก็จะมาเจอกับฉากนะครับ เอ็น พี ซี มันก็จะคุยกันอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ให้เรากดคุยกับ เอ็น พี ซี เพื่อรับ quest นะครับ ก็สังเกตเหมือนเดิมนะครับ เราจะต้องทำ quest ให้อัปเกรดเป็น สาม ขีดเนาะ ตอนนี้ก็เป็นขีดเดียวอยู่นะครับ ก็คุยกับ เอ็น พี ซี ไปเรื่อยๆนะครับ quest ก็จะอัปเกรดเป็นขั้นสองเนาะ จากนั้นเขาจะให้เราตีมอนสาม เอ้ย ห้าตัวนะครับ ตรง quest ตรงนี้เลยนะครับ ไม่ต้องออกไปทำข้างนอกแล้วครับ สำหรับ quest ตอนนี้เนาะ ถ้าทำในนี้สำเร็จแล้วก็จะได้ของรางวัลเลยนะครับ เมื่อออกไปข้างนอกเนาะ มดห้าตัวนี้มันก็ไม่ได้เก่งอะไรเลยนะครับ ก็สามารถจัดการได้อย่างง่ายดายอีกเช่นเคยนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆคุยกับ เอ็น พี ซี นะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆกดที่ quest ด้านซ้ายนะครับ ก็จะพาเราออกไปที่หน้าถ้ำมดนะครับ เพื่อคุยกับ เอ็น พี ซี แล้วรับของรางวัลนะครับ คุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ ก็จะได้เรียบร้อยนะครับ เป็นกล่องสุ่ม Headgear นะครับ ง่ายๆเลยใช่ไหมครับ ก็ถ้าทำจริงก็น่าจะหลายนาทีอยู่นะครับ กว่าจะทำเสร็จเนาะ ก็นี่เลยครับ แฟร์ Headgear Gift Box นะครับ จะสุ่มได้อุปกรณ์ costume หนึ่งชิ้นนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าผมจะได้เป็นอะไรเนาะ <laughs> ได้เป็นดอกคาบนะครับ ก็อุปกรณ์ที่อยู่ด้านล่างของปากเนาะ อันนี้น่าจะเป็นแล้วแต่ดวงนะครับ ว่าเพื่อนๆจะได้ชิ้นไหนเนาะ ก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กด Subscribe ติดตามช่องผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ก็ถ้ามีอะไรดีๆอีกเกี่ยวกับ ROX นะครับ ก็จะมาทำคลิปลงในช่องนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ